โอ้ ที่จริงแล้วเนี่ย วัดเนี่ยให้การสงเคราะห์อยู่แล้วครับเพราะนั้นโรงพยาบาลเนี่ย มาขอความอนุเคราะห์กับวัด แล้วอาตมาเนี่ยก็ ทำด้วยจิตใจบริสุทธิ์ช่วยโดยตลอดฮะ แต่โรงพยาบาลเนี่ยเขามีนโยบายนะครับโดยท่านผู้อำนวยการเนี่ยก็เห็นว่าที่วัดเนี่ย มันแออัดเยอะก็จะแบ่งเบาไปก็คือขยายไปอีกที่หนึ่งอาตมาก็เห็นด้วยแล้วก็ดีวัดไผ่ล้อมเนี่ยก็ยังให้การอนุเคราะห์สงเคราะห์อยู่เหมือนเดิมแต่มันเป็นนโยบายของโรงพยาบาลที่เขาจะขยายออกไปเพื่อลดการแออัด นั่นเป็นสิ่งที่ดีครับก็ขอ ยืนยันกับญาติโยมนะครับที่วัดไผ่ล้อมนั้น ยังให้การช่วยเหลืออนุเคราะห์สงเคราะห์อยู่นะครับตามนโยบายของโรงพยาบาล โรงพยาบาลจะมีการจัดสรรในการที่จะนำคนป่วยเนี่ยมารักษาอยู่ที่นี่เหมือนเดิมครับไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับในช่วงที่คนที่เสียชีวิตจากโควิดไวรัสโคโรนาโควิด -19 นั้น ตอนแรกก็ไม่มีใครที่จะทำพิธีฌาปนกิจวัดไผ่ล้อมเนี่ยเป็นวัดต้นแบบต้นฉบับในการที่ทำพิธีฌาปนกิจแล้วโดยเฉพาะ สวดเผาฟรี 100% คนที่เจ็บไข้ได้ป่วย ได้มารับการรักษาที่วัดไผ่ล้อมเนี่ยถ้าเป็นประมาณเนี่ยก็หลายหมื่นคนแล้วนะครับ ถึงจะเป็นแสนคนได้ไหมเพราะมาทุกวันทุกวัน ในช่วง5 ปี นะครับก็ให้บริการญาติโยมและก็ดูแลอย่างดีเยี่ยมนะครับนี่คืองานที่สาธารณสงเคราะห์ซึ่งวัดไผ่ล้อมนั้นร่วมในการช่วยเหลือสังคม
วันนี้เนี่ยเรามีโครงการที่จะขยายบริการมาเรียนให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครปฐมทราบนะครับ ที่วัดไผ่ล้อมนี้นะครับเราจะขยายบริการคลินิกเบาหวานความดันโลหิตสูงนะครับเป็นคลินิกโรคไม่ติดต่อเรื้อรังแบบเต็มรูปแบบนะครับจะมีบริการโดยทีมแพทย์สหสาขาวิชาชีพนะครับมีจักษุแพทย์นะครับมีพยาบาลผู้เชี่ยวชาญนะครับในหลายๆด้านรวมทั้งนักโภชนาการนะครับจะขยายบริการมาที่นี่แบบเต็มรูปแบบรวมทั้งเรื่องการเจาะเลือดก็เจาะเลือดได้เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นประชาชน ชาวจังหวัดนครปฐมนะครับโดยเฉพาะในเขตเทศบาลเมืองหรือใกล้เคียงสามารถมารับบริการได้ที่นะครับคลินิก วัดไผ่ล้อมที่นี่นะครับโดยเราจะเปิดบริการเต็มรูปแบบในวันที่ 1 มีนาคม 2566 นี้นะครับ ส่วนคลินิกหมอครอบครัวนะครับเราจะขยายบริการไปอีกหนึ่งที่นะครับที่บริเวณคลินิกหมอครอบครัวอุทยานชัยพัฒนานะครับซึ่งเรียนว่าตรงนั้นเนี่ยก็จะดูแลประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงได้เต็มรูปแบบมากยิ่งขึ้นก็เลยอยากจะเรียนให้กับพี่น้องประชาชนทราบนะครับ
เรียบร้อยพาคนไข้หาหมอตามมา
เจาะเลือดที่วัดไผ่ล้อมนครปฐมนี่นะครับ สะดวกสบาย ครับผมครับ
ตรงไหนคะ
เดี๋ยวเดินไปตามเข้าไปครับ
จะไอ้มือเลยครับ
ได้ครับ
เนื่องจากโควิดระบาดนะ เดี๋ยวคุณหมอจะจ่ายยาตามผลเลือดนะคะ แล้วก็จะ
นักประกันสังคม
มุ่งจ้ะ ปากรู้รสดีจมูกได้กลิ่นดีไหม
100ค่ะ100